สวัสดีค่ะฉันนางสาวเดือนเพ็ญการรัตน์ นักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการพิเศษ จากกลุ่มงานส่งเสริมการพัฒนาชุมชนสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดกาฬสินธุ์เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบงานโอท็อป จะมาแนะนำการบันทึกข้อมูลผ้าลายพระราชทาน ผ้าลายสิริราชภัทราภรณ์สั้นๆ เข้าใจง่ายใน 2 ขั้นตอน ก่อนอื่นมีข้อมูลการบันทึกของตัวเองหรือยังว่าท่านต้องเตรียมอะไรบ้าง สิ่งแรกข้อมูลของผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปที่สมัครเข้าประกวด อันที่สองรูปภาพผ้าประกวดที่คมชัดขนาดไฟล์ภาพต้องไม่เกิน 10 MB พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมเริ่มกันเลย ขั้นตอนแรก ต้องล็อกอินเข้าสู่ระบบผ่านเว็บไซต์โครงการยกระดับการพัฒนาผลิตภัณฑ์ภูมิปัญญาผ้าไทยและงานหัตถกรรมประจำปี 2568 หรือไปที่ www.fabic.onud20.com สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างนี้ได้ แล้วกรอกรหัสในช่อง Username ซึ่งมี 2 รหัสเลือกรหัสไหนก็ได้จดเอาไว้เพื่อนำไปกรอกได้เลยรหัสที่ 1 คือ 4001 ถึง 001 ใส่ password IDTWWIEQ รหัสที่ 2 คือ 4001 ถึง 002 ใส่ password QURFKPA พิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ต้องใส่ให้ถูกต้อง เสร็จแล้วกดล็อกอินเข้าสู่ระบบเรียบร้อยในขั้นตอนแรก ขั้นตอนที่ 2 เลือกจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นขั้นตอนการเพิ่มข้อมูลของผู้สมัครเองคลิกปุ่มเครื่องหมายบวก ซึ่งจะมีให้บันทึกข้อมูลทั้งหมด 17 ข้อกรอกรายละเอียดให้ถูกต้องในแต่ละช่องดังนี้ 1. เลือกคำนำหน้า 2. กรอกชื่อและสกุล 3. กรอกชื่อกลุ่มผู้ประกอบการ 4. กรอกอายุ 5. กรอกข้อมูลที่อยู่และการติดต่อ 6. เลือกคุณสมบัติของผู้สมัครคือผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อป 7. เลือกประเภทผ้าที่สมัครเข้าประกวด ซึ่งสามารถเลือกได้แค่หนึ่งรายการ 8. กรอกชื่อผลิตภัณฑ์ ข้อมูลตรงนี้เป็นชื่อที่ผู้ประกอบการตั้งชื่อผ้าที่ส่งเข้าประกวด เช่นผ้าลายสิริราชพัชพรมงคลมนตราธิการ 9. กรอกเรื่องราวผ้าที่ส่งเข้าประกวด กำหนดตัวอักษรไม่เกิน 500 ตัวอักษร 10. กรอกข้อมูลสีที่ใช้ย้อมเส้นใยสำหรับผ้ากำหนดตัวอักษรไม่เกิน 500 ตัวอักษร 11. กรอกขนาดความกว้างยาวของผลิตภัณฑ์ หน่วยเป็นเซนติเมตร 12. กรอกราคา บาท 13. คลิกเพื่อเลือกรูปภาพผลิตภัณฑ์ 1 รูป ขนาดไม่เกิน 10 MB 14 เลือกว่าเคยหรือไม่เคยเข้าร่วมประกวด 15 จากข้อ 14 ถ้าเคยเข้าร่วมประกวดให้ระบุปีที่เข้าร่วม 16 กรอกชื่อสกุลเบอร์โทรศัพท์ของผู้ดูแล ระดับจังหวัดคือนางสาวเดือนเพ็ญการรัตน์ตำแหน่งนักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการพิเศษเบอร์โทรศัพท์ 0875481152 ข้อ 16 นี้ขอสงวนสิทธิ์เป็นชื่อเจ้าหน้าที่จังหวัดเพื่อง่ายต่อการประสานงานจากกรม หากมีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม 17 คลิกปุ่มบันทึกข้อมูล เมื่อบันทึกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วต้องการดึงข้อมูลพื้นฐานคนที่ส่งผ้าเข้าประกวดมากกว่า1ผืนหรือการดูข้อมูลการแก้ไขข้อมูลและการลบข้อมูลให้ดำเนินการดังนี้ ให้ไปที่จุด 3 จุดจะแสดงรายการ 1. Duplicate คือการทำซ้ำข้อมูลสำหรับผู้เข้าประกวดมากกว่า1รายการ 2. Edit การแก้ไขข้อมูล 3. Delete การลบข้อมูล 4. Export Detail PDF ส่งออกข้อมูลเป็น PDF 5. Export Detail Word ส่งออกข้อมูลเป็น Word เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับการบันทึกข้อมูลง่ายมากๆเลยใช่ไหม หากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการบันทึกภาพประกวดสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ นางสาวเดือนเพ็ญการรัตน์โทรศัพท์ 0875481152 ยินดีให้คำปรึกษา ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย ขอบคุณค่ะ